เราจะถ่ายไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะทุกคน เรามีเวลาเยอะวันนี้ นี่ก็เวลา6 โมงกว่าๆนะครับ มาตั้งแต่5 โมง มาตั้งแต่4 โมงกว่า อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อโต๊ะกินข้าวอะ
กล้องโฟโต้อะ
เครื่องชงชานะ แต่ฝามันไม่มีแล้ว ประตูบานพับแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เวลาเปิดไม่ต้องอ้าเยอะเวลาเปิดแล้วก็พับ
เราจะซื้อ
เยอะ ฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยมาเดินดูนะเดินแถวนี้ก่อนนะ ของจริงปะถ้าของจริงทำไมใหญ่จังอะ ว่าของจริง ของจริงต่างประเทศโอ้โหนี่คาวบอย แก๊สปิกนิกก็มีนะ อันนี้3ฤดูเนี่ยพระเนี่ย ฤดูร้อนฤดูหนาวแล้วก็ฤดูอะไรวะ ตู้แช่
ดี
วันนี้เราไม่มีเป้าหมายที่จะหาอะไรนะครับ จักรยาน เสื้อกันหนาว ตอนนี้ก็มืดๆนะ แต่ว่ากล้องมันสว่าง อันนี้จานอะไรเนี่ย จาน ถ้วยจาน สิงน้ำ เก้าอี้ เฟอร์นิเจอร์
คือจุดประสงค์จะให้ใครใช่ไหม
หลานไม่ชอบเนี่ยเวลามันเดินตลาดนัดเขาไม่ชอบเดิน
โอ้ยน็อต ธงชาติสหรัฐนะเนี่ยอเมริกาป่ะ รองเท้าคู่ละ59 บาท รองเท้าหนังรวมๆนะทุกคน เบเบดก็มีเนี่ย เบเบดพลาสติกเปล่า อุปกรณ์มอเตอร์ไซค์ ชิ้นส่วน เฮ้ยเนี่ยรถไฟนี่ไหม เหมือน
ไฟฟ้านี่หว่า
เนี่ยคุณนึกว่ากิ้งกือ เนี่ยเรือ อันนี้เรือบังคับแน่เลย นะ
ต้นตะบองเพชร
โน ต้นละ20
ใส่ทั้งตัวต้องมีเลยอ่ะ
Apple Watch
ลูกเรานี่ไม่ทันเล่นของพวกนี้เลยนะ พอตอนมันรุ่นเนี่ยเราไม่มีบ้านซื้อให้ น่าเอ็นดูจัง
ตอนมันเล่นได้แล้วก็มันก็โตซะแล้ว โตก็เล่นของที่โตๆไปที่ จะดูไฟนี่นะ เขาลดราคาอยู่ ไปกันต่อนะครับ
เคเบิลไทยอันน้อยก็มี
เล็กๆอะมี ถ้าพวก cable tie ไปซื้อ DIY อาจจะถูก นี่เราได้ปลั๊กไฟ1อันนะครับ ในราคา190 บาท ปกติ220ก็ลดนะครับ จำไม่ได้ว่าเคยซื้อ ที่วัด อะไรอะ จำไม่ได้แล้ว
กันได้ถามกันได้มาเลือกมาซื้อกันเลยจ้า
น่าจะ180แต่ก็ซื้อไปเผื่อไว้นะครับ ก๊อกน้ำ เนี่ยหม้อสุกี้ น่า380 บาทเหรอ เออแต่ก็ เครื่องปริ้น นี่เตาอุ่นนี่ ไฟฟ้า ก็อุ่นไส้กรอกได้ นี่แอร์ เฉพาะนี่ตัวเดียวเขาไม่เขาขายป่าวะ
6528อยุธยาครับขอไข่จอจาน6528อยุธยานะครับให้ขยับรถให้ด้วยนะครับ ท่านที่เป็นเจ้าของรถนะครับได้ยินประชาสัมพันธ์นะครับให้ขยับไว้ด้วยนะครับ
เนี่ยอะไรวะมัน ถามว่ามันใช้ได้ป่าวะ ถ้าต้องซื้อไปที่เราจะทำไก่เทอริยากิอะมัน นี่ก็มี อันนี้มา เจอละ
ได้จอด การจราจรนะครับขอโทษที่รถด้วยนะครับ
คนเริ่มเดินแน่นแล้ว ชุดหมาเฮ้ยชุดตุ๊กตา แม่งอย่างเท่ เฮ้ยแต่เนี่ยถ้า เอาไปเหมือนบ้านอยู่ในสวนนะอาจเอาไว้ตั้งได้นะ เอาไว้แบบมันดูน่ารักน่ารักอ่ะ ฝั่งนี้อะไรฝั่งนี้มีไฟฉายด้วย
หรือว่ามาค่ายกันไหมตลาดไทยแต่ว่ากันไหมไม่นะ
เข็มขัด ไม่ได้มา เดี๋ยวกองนี้เดี๋ยวค่อยมาดูตรงเนี้ยโซนเนี้ย ต้องคอยดูคอยดูถ้ากูเจอเดี๋ยวกูเรียก ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาวนะครับ เหยือกเบียร์นะทุกคน
ตัวเล็ก180เอาไหม จะแถมของเล่นเขาก็ขนไปหมดแล้ว หากูเอาลงมากูได้ขายกูเฮ้ยกูไปเก็บไว้กับพ่อ
ใครเก็บอ่ะ
พวกนี้มีเป็นเนื้อเงินบ้างไหม
ของเล็ก
เออ ซิงค์ทองแดงถ้าดูเป็นเนื้อเงินเอาไปหลอม ทิฟฟี่ จะเป็นเสื้อแล้วมั้ง อ๋ออันนี้ลุงมาขายถึงนี่เลยเนี่ยไหม เกงยีน
อันนี้255ตัวพันอันนี้160 บาท อันนี้106ครับ ไม่ถูกเอามาคืนครับขาม้ามีนะครับน้องขาม้าก็มีใครต้องการขาม้าหมดบุญคัดอยู่นี่บุญคัด ขาม้าแรงเลอร์มาเลย
นิยมยีนก็มา นิยมยีนริมแดง เป็นกางเกงยีนที่ขายราคาถูกนะทุกคน ราคาถูกมาก เราก็ได้กระปุกน้ำไป1กระติกนะครับ ราคา140ส่วนทางนี้ก็240ส่วนตัวนี้สวยหนา150ทนแน่นอนตัวนี้ เราก็เอาไป140 บาท1กระติกนะครับ นี่เครื่องบดไหมล่ะมะ มาดูของเก่ากันบ้าง แล้วถ้าเรามาเรา ปวดเยี่ยวก็ในห้องน้ำก็มีนะอยู่กึ่งกลางตลาดเลยนะครับ อีกกว้างไกลเลยนะทุกคนนี่เดินยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยนะ จะต้องเดินทีละซอยทีละซอยนะฮะ คอมพิวเตอร์ก็มีนะฮะ 2,000 3,000 2-3,000 ต้นๆ
น่ะเหรอเดินชิวผัวพอเห็นน้ำยาซักผ้าจะซื้อแหละ
แล้วต้องซื้อน้ำยาถูพื้นอีกอันนึงถ้าเจอนะ อันนี้โต๊ะอะไรอ่ะ เก็บช้อน
น่ารักจัง เอาไปใส่เครื่องครัวแบบเล็กๆเป็นระเบียบ
อันไหน เล็กเกินเลยดิ
นะครับมาแจกใบปลิวหรือนะครับเป็นใบ นามบัตรนะครับที่ ปล่อยเงินนอกระบบนะครับทางตลาดเราไม่มีนโยบายนะครับทางตลาดเราไม่มีนโยบายนะครับ ไม่ยินดีนะครับให้ กลุ่มที่มาแจกใบปลิวหรือนามบัตร ปล่อยเงินกู้นอกระบบในตลาดนะครับขอความร่วมมือนะครับทีมงานนะครับที่เข้ามานะครับแจกนามบัตร
แต่มันไว้อะไรไม่ค่อยได้ดิ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อรถ
คุยกันยาวเหยียด
ไม่ได้เอาไปหาซื้อ
ก็ตัวยิงก็พังแล้วอ่ะ
เขียนใส่ซองสดสีฟ้า
เดี๋ยวก็เจอ
เพื่อครึ้มอุรา
นี่แหละเตารีดเตารีดนะ ไม่คือแบบเหมือนนั่นแหละโอ๊ย เนี่ยอันเนี้ยเตารีดนะเนี่ย เครื่องไฟฟ้า
ถ้าดีเดือนจริงเรียมจังนะ แขวนแล้วก็นี่
ว่าก็น่าจะได้เหมือนกันแหละมั้ง แล้วก็ถ้าเราเจอลูกบอลเราจะซื้อลูกบอลหนึ่งลูกนะครับ เดินไปเดินมาเริ่มจะเจ็บขาข้างแล้ว
เดี๋ยวหลงไปอีกคนนึงมานี่ พี่สาวลองได้เลยนะจ๊ะโดนน้ำโดนเหงื่อโดนสบู่ได้เลยจ้า
นาฬิกาโบราณ นี่นี่นี่ ที่คิดตังค์นี่ ลูกคิดลูกคิดลูกคิดหรือลูกคิก ถ้าใครที่จะมาเที่ยวก็ขอมาให้ไวกว่านี้นะครับ ต้องมาตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะครับ ของมือหนึ่งมือสองนี่เต็มเปี่ยมนะฮะ เผื่อทุกคนลืมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตลาดนัดคลองถมวันพฤหัส วันพฤหัสตลาดไทยนะครับ ถ้าจะวันพฤหัสจะเป็นตลาดนัดใหญ่นะครับ
ค่อยเดินดู
ลูกคิกลูกคิก เครื่องออกกำลังกาย นี่อะไรนาฬิกา
นางสาวณัฐวดีขจรลาภนะครับนางสาว ณัฐวดีขจรลาภนะครับติดต่อ ขอรับบัตร กับกระเป๋าสตางค์นะครับที่จุดประชาสัมพันธ์นะครับ ณัฐวดีขจรลาภนะครับติดต่อขอรับกระเป๋าสตางค์คืนได้ที่จุดประชาสัมพันธ์นะครับ
บอกไม่กลับมาเขายุบล็อกแล้วร้านเนี้ย
เดี๋ยวยกไปให้ ต้อง โดนดิ แนม เดียวหนึ่งเดียวหนึ่ง
จ้า ชูปูมานะจ้าเลยเยอะตามยุสุดท้ายจ้า ได้นะจ้าดูได้นะจ้า
มึงจะเอาเหรอ ฮะ แต่ว่าถ้า60มันไม่ได้ฟรี2อันไง มันอันละ20ฐานซักผ้า
เหมือนกัดเฉพาะที่อ่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยสวยดีนี่ เอาไปใส่กับข้าว
ลงไปทางแพ้
ไม่ทำไมเขาเห็นเขาเรียกว่าโหลยาดองวะ สำหรับพวกไอ้ผู้ชายจะมองเห็นว่าเป็นโหลยาดองนะถ้าผู้หญิงเห็นนะ <laughs> ถ้าผู้หญิงเห็นก็จะเป็นโหลน้ำจิ้มนะทุกคนถ้าผู้ชายเห็นปุ๊บมันคือโหลยาดอง
ไอ้นี่มันทำยังไง